อ๋อ คุณตำรวจนะทำไมต้องมาขวางมีอะไรครับผม
ขออนุญาต
ตำรวจมีขออนุญาตคนรถนะครับ
เอาเลยฮะจัดไปเลยครับพี่ว่าแต่ขาออกเมืองนี่ก็ตรวจด้วยเหรอ
ขาเข้าขาออกด้วยครับผม
ช่วงนี้เป็นขนยาเยอะเหรอ
ใช่ครับผม
นี่คุณตำรวจถ้าสมมติว่าเขาแบบมาจากทางโน้นน่ะ
หมดครับตรวจหมด
โอเคปฏิบัติหน้าที่ดีๆนะครับ ตำรวจตัวนี้คนอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณตำรวจฮะ
ครับว่าครับ
เป็นตำรวจเด็กนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
13ครับ เป็นผู้ช่วยครับเป็นผู้ช่วย
อ๋อเป็นฝึกงานอยู่ใช่ไหม
ฝึกงานครับ
ถ้าสมมติเราเจอคนร้ายเราทำไงเนี่ย
ต้องดูก่อนครับว่าเขามีสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า
ถ้าสมมติเขามีปืนนะ
ก็จับได้เลยครับ
เอาแล้วถ้าเขายิงเราอะ
มันยิงไม่ได้หรอกครับ
โอ้สู้ๆไอ้น้อง
ครับผมก็ครับ เริ่มครับ
ประชาชนข่มขู่ตำรวจว่ะ <laughs> พี่ครับพี่ฮะ
ครับ
พี่พอจะมีเศษตังค์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม
เท่าไหร่ครับ
สัก 50,000นะพี่
โอ้
ล้อเล่นนะพี่ล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ
แต่ถ้าเรารักใครสักคนน่ะไม่คาดหวังอะไรอะปลอดภัยที่สุด
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปขออีกรอบเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
ขับรถอะต้องคาดเข็มขัดความปลอดภัยใช่ปะ แต่ว่าถ้าเรารักใครอะ ไม่คาดหวังอะไรอะปลอดภัยที่สุด
เอาอย่าขำดิอย่าหลุดขำดิ
อ่ะขอแบบเอาขอเทคสองได้ป่ะมันนึงนะ
เดินมาเดินมา
ขับรถนะครับ ต้องคาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าถ้าเรารักใครอะไม่คาดหวังอะไรอะปลอดภัยที่สุด
มันหล่อจัด หล่อจัดไม่พูดแล้วมันก็เดินไป <laughs> โอ้ยอย่างเท่เลยว่ะหลุดขำว่ะ <laughs> พี่พี่ครับพี่ <laughs> ไม่สนใจกูเลย พี่ <laughs> ไอ้นี่มันรีบไปไหนวะ
รู้ไหมครับ
ฮะ
ทำไมผมถึงไว้หนวดอะ
อะไรนะเอาใหม่
รู้ไหมครับทำไมผมถึงไว้หนวดอ่ะ take สอง take สอง ฮัลโหลครับรู้ไหมครับทำไมผมถึงไว้หนวดอะ
ทำไมเหรอฮะ
เพราะเคยไว้ใจแล้วมันเจ็บไง
มันพูดแล้วมันจะปัดหน้าว่าเสียงอะไร
คนข้างๆนี่เขามาใครรู้ไหมครับเนี่ยนู่นน่ะหัวเทาอะ
หัวเทาๆก็ยืนข้างผมนี่ไง
อ๋อเหรอเนี่ยเหรอ
นี่ไง
ฉลามอะมันชอบงับ แต่ผมอะชอบคุณงับ เขาไม่สนเลยอะ
พี่เล่นผิดมุกเปล่าพี่เล่นผิดมุกเปล่า
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
ไหนตอนแรกพี่พูดว่าอะไรไหนพูดใหม่ดิ
ผมแบบควบคำเลยนะฉลามมันชอบงับไง ต้องแบบฉลามเป็นสัตว์ที่น่ารัก
ไม่ใช่พี่ แต่ฉลามเป็นสัตว์ที่น่ารักเพราะมันชอบงับคุณแต่ผมมาชอบคุณงัดงับ
แต่ผมอะ แต่ผมอะควบคำเลยไงจะได้ไว
อ๋อเขาเลยไม่เข้าใจไงพี่โอ้เขาก็งงดิ
ๆหรอ
<chuckles> ได้อย่างนะทำไมเวลาเล่นมุกเสร็จแล้วต้องแบบเหมือนกับจับหน้าสะบัดผมอะไรก็ไม่รู้
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมมาดึง
<laughs> ใช่แบบนั้นแหละ <laughs>
ต้องเก๊กรอหน่อยครับ
<chuckles> พูดเท่ว่ะเท่ว่ะเฮ้ยอีกรอบไหมแก้มือเปล่าแก้มือไหม
ไม่แก้แล้วอายเขาถ้าเขาไม่ตอบอ่ะ
<laughs>